ละครซิมเรื่องเมื่อแฟนผมเป็นแมว ตอนอวสาน จากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากได้แปลงร่างกลับมาเป็นคนได้ และคืนนี้ก็เป็นคืนชี้ชะตาของเธอจากปากของท่านเทพแมว ว่าเธอต้องเลือกระหว่างทาเครุกับฮายาโตะ นามิจะเลือกใครนั้นไปติดตามกันต่อได้เลยค่ะ นามิ คนที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล จู่ๆก็ยิ้มได้ จู่ๆก็โกรธขึ้นมาได้ คนนั้นนั่นแหละเป็นคนที่คุณชอบ และเมื่อคุณชอบใครคนนั้นจากใจจริง คนคนนั้นก็คือรักแท้ของคุณยังไงล่ะ หัวใจเต้นแรงอย่างนั้นเหรอ นามิมองหน้าทาเครุ หรือว่าทาเครุจะเป็นรักแท้ของเธอ ทาเครุเป็นคนเจอเธอ และพาเธอไปที่บ้านนี่นา แต่ว่า นามิเอามือมาทาบที่หัวใจของตัวเอง แต่ผมว่านามิคงไม่หัวใจเต้นแรงกับผมหรอกใช่ไหม ทำไมทาเครุถึงรู้ ก็ตอนที่ผมบอกชอบนามิ สีหน้าของนามิไม่เปลี่ยนเลย แต่เมื่อผมพูดเรื่องที่ซาโตริชอบฮายาโตะ หน้าของนามิก็เปลี่ยนไปทันที ผมก็เลยรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ ทาเครุ นายคิดว่า ไม่ใช่ผมคิดสินามิ คุณต่างหาก ถามหัวใจของคุณดู นายไม่โกรธฉันเหรอ ฉันควรจะชอบนายที่เก็บฉันมาจากข้างถนนแท้ๆนะ ผมจะโกรธคุณได้ยังไงนามิ เรื่องของความรัก มันไม่มีใครบังคับกันได้อยู่แล้ว ขอบคุณนะทาเครุ นายดีกับฉันมากจริงๆ นามิบอกอย่างดีใจ ทำท่าจะจากไปหาฮายาโตะ ทาเครุก็เรียกเอาไว้ โชคดีนะนามิ ทาเครุบอก นามิก็รีบวิ่งไปหาฮายาโตะทันที เพราะเธอมีเวลาเพียงคืนนี้เท่านั้น เธอไม่รู้หรอกว่าคำสาปจะหายไป ก็ต่อเมื่อเกิดอะไรขึ้น แต่เธอรู้สึกแต่เพียงว่าต้องไปตามหาฮายาโตะ นามิวิ่งตามหาฮายาโตะที่ห้องพักก็ไม่เจอ เลยถามคนแถวนั้น มีคนเห็นฮายาโตะเดินไปทางที่ปีนเขา ทำให้นามิรีบวิ่งตามไปทันที คนบ้าอะไรไปปีนเขาตอนกลางคืน เดี๋ยวก็ได้ตกเขาตาย นามิบ่นกับตัวเองแต่ก็วิ่งไปหาฮายาโตะ จนกระทั่งมาถึงตีนหน้าผาสูง ก็เห็นกระเป๋าของฮายาโตะวางเอาไว้ ฮายาโตะนายอยู่ที่นี่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับ ทำให้นามิยิ่งร้อนใจ ทั้งกลัวว่าฮายาโตะจะตกเขาตายไปท่ามกลางหิมะแล้วหรือเปล่า ทั้งกลัวว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว เอาเถอะ เป็นไงเป็นกัน นามิตั้งท่าจะปีนขึ้นไป แต่คนไม่เคยปีนเขาอย่างเธอนะหรอจะรอด นามิ คุณขึ้นไปทำอะไร เสียงตะโกนจากด้านล่างทำให้นามิที่ปีนขึ้นมาได้นิดหน่อย ถึงกับเสียจังหวะ ว้าย นามิตกลงมาสู่อ้อมกอดของฮายาโตะพอดิบพอดี ทั้งสองมองหน้ากันก่อนจะได้สติ ฮายาโตะก็รีบวางนามิลงพื้น นี่เธอคิดจะทำอะไร ก็ฉันคิดว่านายอยู่ข้างบนนั้น จะบ้าเหรอ ใครก็จะมาปีนเขาตอนกลางคืนกัน อ้าว แล้วทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่เล่า ฉันมาแคมปิ้ง เห็นไหม ฮายาโตะชี้ไปที่เต็นท์ของตัวเอง แล้วโรงแรมดีๆมีทำไมไม่นอน มันนอนหนาวที่นี่ทำไม ก็แค่อยากจะมาคิดอะไรเงียบๆคนเดียว เลยมากางเต็นท์ที่นี่ คิดอะไร คิดเรื่องฉันหรือเปล่า อะอะไร ทำไมถึงถามแบบนั้น แล้วทำไมเธอถึงไม่ได้อยู่กับทาเครุ นายรู้สึกยังไงกับฉันฮายาโตะ เออ ทำไมจู่ๆก็ถามขึ้นมาแบบนี้ นามิมองหน้าฮายาโตะอย่างแอบบ่นในใจ ที่ทาเครุท่าทางจะขี้อายขนาดนั้น ยังกล้าบอกชอบเธอฉะฉาน แต่กับคนที่ท่าทางมั่นใจในตัวเองอย่างฮายาโตะ กลับมาติดอ่างซะได้ ตอบมาเถอะนะเร็วๆ ก็ ก็ได้ จริงๆแล้ว ฉันชอบเธอ นามิจับที่หัวใจของตัวเองที่กำลังเต้นกระหน่ำอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ที่แท้เธอก็หัวใจเต้นแรงกับฮายาโตะอย่างนั้นเหรอ นี่ก็หมายความว่าเธอชอบฮายาโตะอย่างนั้นใช่ไหม ชอบตอนไหน ชอบเมื่อไหร่ เธอเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน นามิ เธอเป็นอะไร จู่ๆทำไมถึงเงียบไป ฮายาโตะ ฉันหัวใจเต้นแรงล่ะ หมายความว่า หมายความว่าฉันก็ชอบนายไง แต่ซื่อบื้อ อะ อะไรนะ เธอไม่ได้ชอบทาเครุหรอกเหรอ ซื่อบื้อจริง งั้นฉันจะไปแล้ว เดี๋ยวก่อนสินามิ ตกลงเธอชอบฉันจริงๆใช่ไหม ฉันดีใจมากนะรู้ไหม ฮายาโตะดึงนามิเข้ามากอด ไม่อยากจะเชื่อว่าผู้หญิงที่เขาเคยค่อนแคะว่าจะไม่ยอมไปอยู่ในลิสต์ผู้ชายของเธอเด็ดขาด วันนี้เขากลับดีใจมากที่เธอชอบเขาตอบ พอแล้วหายใจไม่ออก ขอโทษขอโทษ ก็ฉันดีใจนี่ รู้ไหมนามิ ความจริงแล้วเราเคยเจอกันมาก่อน แต่เธอคงจำไม่ได้ ฉันเป็นผู้ชายที่นั่งฟังเธอปรับทุกข์เรื่องความรักของเธอที่ร้านเหล้าไง จริงเหรอ ที่แท้ก็เป็นนายนี่เอง เจ้าของผ้าเช็ดหน้าลายน่าเกลียดนั่น เฮ้ย เธอดูถูกรสนิยมฉันเหรอ <laughs> ฉันยังเก็บไว้อยู่เลย ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะเอาไปคืนใคร งั้นไม่ต้องคืนแล้วนะ เจ้าของเต็มใจยกให้ แต่ไม่ได้ให้ซับน้ำตาหรอกนะ เพราะจากนี้ไป ฉันสัญญาว่าจะเป็นคนที่ทำให้เธอหัวเราะ จะไม่ทำให้เธอร้องไห้อีก จริงนะ ล้อเล่น ใครจะไปทำได้ขนาดนั้น เผื่อเธอหกล้มโดนหมากัดตกเก้าอี้ ร้องไห้ขึ้นมา ฉันจะไปห้ามได้ยังไง แต่บ้า เกือบจะโรแมนติกแล้วเชียว ก็อยากพูดเรื่องจริงนี่ พวกผู้ชายที่ปากหวานใส่เธอไม่จริงใจทั้งนั้นแหละ จ้าจ้า งั้น นามิยืนหน้าเข้ามาใกล้ฮายาโตะ แถมหลับตาทำปากจู งั้นอะไร ฮ่า หมดคำจะพูดกับนายแล้ว แต่ยังไม่ทันที่นามิจะตอบอะไร ฮายาโตะก็ดึงนามิเข้ามาจูบทันที ในขณะที่แสงของดวงอาทิตย์กำลังทอแสงของวันใหม่ นามิ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว จริงเหรอ งั้นคำสาปก็หายไปแล้วนะสิ เชโย นามิกระโดดกอดฮายาโตะอย่างดีใจ ที่ในที่สุดคำสาปให้เธอกลายเป็นแมวก็หายไปแล้ว เมียว งั้นฉลองที่เธอกลับมาเป็นคน เราไปพิชิตยอดเขากันนะ หา หมายความว่ายังไง ฮายาโตะหัวเราะก่อนจะพานามิปีนหน้าผาขึ้นมาสู่ยอดเขาอย่างทุรักทุเล นามิอยากจะด่าฮายาโตะที่วันโรแมนติกแบบนี้ดันพามาลำบากซะได้ แต่เมื่อได้เห็นวิวตรงหน้าก็ทำให้นามิลืมคำพูดนั้นไป ฮายาโตะ มันสวยมากเลย ต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ในการเป็นมนุษย์ไง เมียว เดี๋ยวเธอล้อเลียนเหรอ เดี๋ยวข่วนให้อีกหรอก นามิขู่ก่อนที่ทั้งสองคนจะหัวเราะ พร้อมกับมองวิวตรงหน้าอย่างมีความสุข ทางด้านทาเครุพอถูกนามิปฏิเสธก็รู้สึกเศร้าเสียใจมาก บังเอิญเขาได้ยินว่ามีศาลเจ้าอยู่ใกล้กับลานสกี เลยคิดจะลองไปสักการะดู ท่านเทพ ทำไมไม่ว่าผมจะรักใคร ก็ไม่เคยสมหวังในความรักเลยสักครั้ง ถ้าท่านให้พรนามิก็ได้โปรด ช่วยผมตามหารักแท้บ้างจะได้ไหม เสียงเศร้าสร้อยของทาเครุดังกังวานอยู่ตรงนั้น อุ๊ย แมวที่ไหนเนี่ย น่ารักจัง แมวส้มด้วย แต่เอ๊ะ มีรอยด่างรูปหัวใจตรงนี้ด้วย เจ้าเหมียว แกคงจะหิวยา งั้นฉันจะเลี้ยงดูแกระหว่างที่ประกาศตามหาเจ้าของให้นะ มาอยู่ด้วยกันนะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเมื่อแฟนผมเป็นแมว เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครทีมทาเครุนามิฝากมาบอกขอโทษด้วยนะ ต้องฟังเสียงหัวใจของตัวเองจริงๆจ้า ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดซับให้พี่ม่อนด้วยนะ เรื่องต่อไปจะทำแนวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กด subscribe ตรงนี้และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปจ้า